เหยียดเลยนะ
สวัสดีตอนสายๆครับทุกคนก็อยู่กับช่องอะตอมทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand นะครับ ก็สวัสดีผู้ติดตามทั้ง 328 ท่านด้วยนะครับ ทุกคน ก็วันนี้เป็นวันที่ 3 ตุลาคมครับ ตอนนี้เป็นเวลา 11:57 นาทีนะครับ ก็ผมอยู่ซอยเติมทรัพย์ครับทุกคนกำลังจะเดินทางไป บางใหญ่นะครับนนทบุรี ก็ตอนนี้กำลังเอารถออกจากซอยอยู่ทุกคนซอยเติมทรัพย์นะครับ ก็เอาทรายแมวมาลงที่นี่40กระสอบนะครับรอบนี้ ก็ถอยหลังออกยาวๆเหมือนเดิมนะครับซอยนี้ ค่อนข้างแคบนะครับ ก็เดี๋ยวผมให้ดูซอยทุกคน ก็จะประมาณนี้นะครับซอย แป๊บนึง ก็กำลังจะเลี้ยวขวาแยกสาทรนะครับทุกคน ออกไปทางสะพานตากสินนะครับ ผมจะวิ่งจรัญไปนะทุกคน วิ่งจรัญไปแล้วก็ไปตัดออก ถนนพานกนะครับ ผมจะไม่ไป เส้นราชพฤกษ์นะครับวันนี้พอดีมันมี ด่านควันดำนะครับ ลงสะพานไปต่อราชพฤกษ์พอดีอะ พอดีผมเปิดแก๊ปดูแล้วนะครับเมื่อกี้มันมีคนเช็คอินว่ามีตำรวจนะครับ ก็เลี้ยวขวาออกถนนรัชดาภิเษกมาเรียบร้อยครับทุกคน ก็ตามแมปบอกว่า ตรงนี้เป็นสะพานตลาดผู้นะครับข้างหน้า ก็ยอมอ้อมโล2 โลครับ เพื่อที่จะหลบด่านนะครับ ไม่อยากวัดใจเข้านะครับถ้าวัดดวงเข้าโอกาสมันรอดยากนะครับรถมันหลายปีแล้ว
รัชดาภิเษก
ถึงไม่ได้รีแมปไม่ได้ทำอะไรกับเครื่องก็ตามนะครับดำเหมือนเดิม ทางลอด 4.5 ครับ
ไปตลอดบนถนนรัชดาภิเษก ขับต่อไปอีก3 กิโลเมตร
ก็จะไปเลี้ยวซ้ายออกถนนพานกพุทธมณฑลสาย 4นะครับแล้วค่อยไปจับ GPS ใหม่นะครับไป ศูนย์ขนส่ง 4นะครับ ก็ผมจะจับไปเป็นช่วงๆนะครับ จะไม่จับยาวทีเดียวนะครับ ก็ซูมดูว่าเส้นไหนรถมันไม่ติดนะครับ โอ้ย ก็เส้นนี้ยูเทิร์นจะเยอะหน่อยนะครับ ก็ยืนเลนกลางไว้เลยครับ ซ้ายจะมีรถออกจากซอยรถจอดนะครับขวาจะเป็นยูเทิร์น มอไซค์
ขับต่อไปบนถนนพรานนกพุทธมณฑลสาย 4 2 กิโลเมตร
ก็เลี้ยวซ้ายออกจากถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ มาต่อถนนพนุกพุทธมณฑลสาย 4นะครับทุกคน ผมจับ GPS ใหม่เรียบร้อยแล้ว ก็อีก 20 กิโลเมตรครับ ใช้เวลาเดินทาง 29 นาทีนะครับ ก็ผมดีอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือผมสมัครแก๊ปไว้นะทุกคน แล้วมันจะดูว่าตรงไหนมีด่านได้นะครับเนี่ย บรมก็มีนะครับ ไม่ใช่ไม่มี เนี่ยบรมก็มี จะไปเข้าสาย 2 สาย 3 เลยสาย 3 ขึ้นไป ก็ผมจะไปออกกาญจนาภิเษกนะทุกคน ไปออกกาญจนาปั๊บ แล้วก็ไปเข้าทาง ซอยอะไรวะผมก็ลืมละผมดู GPS ก่อนที่ว่าข้ามคลองไป นึกชื่อซอยไม่ออกครับทุกคน เดี๋ยวต้องไปถึงโน่นอีกทีครับ
500 เมตร ขับตรงไปตลอดโดยไม่วนถนนพรานนกพุทธมณฑลสาย 4 ถนนพรานนกกาญจนาภิเษก
ก็วิ่ง ถนนพานนก พุทธมณฑลสาย 4 ยาวๆไปเลยนะทุกคน แล้วก็ไปตัดเข้ากาญจนานะครับ
ขับตรงไปตลอดโดยไม่วนถนนพรานนกพุทธมณฑลสาย 4
ผมจำทางเข้าตรงนั้นไม่ได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ
ขับต่อไปบนถนนพรานนกพุทธมณฑลสาย
มันจะไป ทะลุ ไอ ศูนย์ขนส่ง 4 เลยนะครับ เส้นนี้แต่ก่อนก็มีด่านนะทุกคน ถ้าเปิด Google Map นะใกล้ถึงเขาถึงจะแจ้งเตือนนะครับว่ามีด่านตรงไหนบ้างแต่ว่า ถ้ามีแอปแก๊ปอยู่อะเพื่อนๆพี่ๆที่ว่าเขาวิ่งแก๊ปอยู่เขาก็จะปักหมุดไว้นะครับว่าตรงไหนมีด่านตรงไหนมีตำรวจตรงไหนจับอะไร แต่ว่ามันลงรายละเอียดได้ไม่ชัดนะครับ มันจะปักได้แค่ว่ามีตำรวจรถติดน้ำท่วม มีอุบัติเหตุ ประมาณนี้นะครับ เราก็ต้องคอยหมั่นจำมาว่าโซนนี้เขาตรวจอะไรเขาเคยตรวจอะไรนะครับ เพราะว่าโดนมาแล้วมันก็ไม่คุ้มครับ ตัง200-300มันอาจจะไม่เยอะสำหรับบางคนนะครับแต่ว่า200-300สำหรับบางคนมันอยู่ได้ทั้งวันอยู่ได้2 วัน แล้วก็จะมีคนถามว่าทำไมไม่ทำรถให้ถูกกฎหมายล่ะ คือรถ ผมอะเดิมๆไม่มีรีแมปไม่มีอะไรเลยนะครับไม่ได้ยุ่งกับเครื่องยนต์เลย อันนี้ก็ต่อไว้เพื่อความสวยงามนะครับอันนี้มันเสียบปลั๊กไฟเสียบ OBD ปกตินะครับ ผมเคยวัดดวงรอบหนึ่งผมก็ไม่เข้าอีกเลยทีเนี้ยเพราะว่าอายุรถมัน7 ปี เคยโดนเมื่อปีที่แล้วครับ ปกติ ก็เข้าด่านไหนก็รอดก็รอดนะครับผลสุดท้ายก็ไม่รอด ด่านแถวลาดกระบัง เรียบร้อยครับโดนไป1,000นะครับ ก็เลยกลัวเลยทีนี้ไม่อยากวัดดวงแล้วเลี่ยงได้ก็เลี่ยงครับ ก็ผมเห็นป้ายบอกว่าถนน จงถนอมนะครับบางกรวยจงถนอม วัดศรีประวัติ
เลี้ยวซ้าย ป้ายบอกทางถนนกาญจนาภิเษก ไปต่ออีก 1.5 กิโลเมตร
อันนี้ให้แม่บ้านไปส่งของครับ ลาพักร้อน3 วัน ก็ผมทำเพจออนไลน์ด้วยนะครับทำหลายอย่างนะครับ ขายของออนไลน์ เขาก็ทำงานประจำนะครับแม่บ้านทำงานประจำขายของออนไลน์ รับหิ้วของขายโรงงาน ผมก็วิ่งงานนะครับแล้วก็ดูแลหลังบ้านของเพจทั้งหมดนะครับ ก็จะเหนื่อยหน่อยครับแต่ก็ต้องทนเอานะครับ ทำอาชีพเดียวรอดยากครับ ยังมีเรี่ยวมีแรงอายุยังน้อยอยู่ก็ต้องรีบหานะครับ พออายุมากแล้วทำอะไรก็ลำบากแล้วครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ซอยสำเร็จพัฒนาบนทางหลวงชนบท
ไม่เชื่อ
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบท
ถนนหมายเลข 1011
รี 2 กิโลเมตร
ซอยสำเร็จพัฒนานะครับ เนี่ยพอมาถึงเนี่ยมันถึงจะขึ้น ชื่อถนนให้ดูนะครับผมซูมดูแล้วเมื่อกี้มันไม่มี ก็เลยจำไม่ได้เลย ก็นานๆจะมาทีนะครับเส้นนี้ถ้าไม่ได้เลี่ยงรถติดจริงๆไม่ได้เข้านะครับ ทางวัดศรีประวัตินะครับ ถ้ารถติดบรมจะมาส่งของนนทบุรี ลูกค้าโซนนนทบุรีผมก็จะเลี่ยงเข้าเส้นนี้นะครับ ก็วิ่งยาวๆครับมันจะให้วิ่งเลียบคลองไปเรื่อยๆนะครับ
อีก 300 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบท นนทบุรี 1011
ก็จะถึงแล้วครับทุกคน ก็วิ่งเลียบคลองมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็มาเข้าถนน 5029 นะครับ แล้วก็ออก
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบท
ถนน 1011เหมือนเดิมนะครับ
นนทบุรี 1011 แล้วเลี้ยวซ้าย
มองรถด้วยเด้อเดินลูกพี่มอไซค์เกือบสอยตูดแล้วเมื่อกี้ ฝนตกเฉยทุกคน มันจะถึงแล้วนะ ก็ลงตรงขนส่งส่งของไป
เลี้ยวซ้าย
ขอนแก่น10กระสอบนะครับ แล้วก็ไปลงโกดัง50นะครับทุกคน
อีก 300 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ธนภาคขนส่งบุดรขอนแก่น อันนี้เป็นศูนย์ขนส่ง4นะครับทุกคน มันจะไม่ค่อยมีงานออกนะครับโซนนี้มีแต่งานเข้านะครับ เพราะว่า ลูกค้าไม่ได้ค่อยรับ ไม่ค่อยเรียกรถมารับของนะครับ
ทางขวา
ผมเคยมาแล้วผมเคยส่งสอบกี่บาทเนาะตรงนี้จำไม่ได้ ก็โอเคครับทุกคนเดี๋ยวส่งของลูกค้าแป๊บครับ ก็อยู่หน้ามหาวิทยาลัยมหิดลครับก็เลี้ยวขวาไปทางนครชัยศรีครับทุกคน
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบท นครปฐม
ใช่ไหม
400 อีก 13 กิโลเมตร
ใช่ครับ GPS ให้วิ่งขึ้นนครชัยศรีเลยครับ ตรงอย่างเดียวครับผม แล้วก็จะไปออกถนนเพชรเกษมนะครับ มุ่งหน้าตัวเมืองนครปฐมครับ ก็น่าจะถึงประมาณบ่าย 2ทุกคน ก็ไม่รู้ว่าขึ้นมารอบนี้จะได้งานกลับไปทางบ้านหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมารอดูกันครับผมวันศุกร์ด้วย ถ้าวันเสาร์มันจะหางานยากนะครับ วันศุกร์ก็ยังพอมีป่าปลายครับ อยู่ที่ว่าเราจะ รูดติดไหม ถ้าได้กลับไปทางบ้านอีกสักงานหนึ่งนี่แจ่มเลยครับ ขาขึ้นมาก็จะเหลือเต็มๆนะครับ ก็ลงของเศษอาจจะไหลลงมาอยู่ปั๊ม บางจากนครชัยศรีเหมือนเดิมนะทุกคน เพราะว่าโซนนี้งานมันค่อนข้างเยอะนะครับ ผมรอเจ้าที่ว่าไปลงฉะเชิงเทราวันนั้นท่าสะอานลูกค้าขอเบอร์ไว้อยู่นะครับ แต่ยังไม่เห็นโทรมา ว่าแกจะขึ้นเรียกรถมาเอาไม้กันเสื้อที่นครปฐมประจำนะครับ แกบอกอยู่ ก็จะถึงนครปฐมแล้วครับทุกคนถึงที่ลงของนะครับ
ใช้ช่องทางที่สองจากขวาเพื่อเบี่ยงขวา
ลูดงานไปบางแก้วไม่ติดเฉยทุกคนตัวหนึ่ง เมื่อกี้ รับ6 กิโลนะครับ ราคา 1,100 บาทนะทุกคน ถือว่าโอเคนะครับงานกลับบ้านเลย ไปลงบางแก้วบางนาตราดนะครับ
เลี้ยวขวา
ก็เพิ่งเปิดแอปงานก็เด้งเลยครับเมื่อกี้แต่ว่ารับไม่ได้นะครับรูดไม่ติดรูดไปแล้วแต่ไม่ติดนะครับ สงสัยมีคนที่ตึงกว่าอยู่แถวนี้นะครับ
ต่อไป
เพราะว่า ตัวเมืองนครปฐม10 กิโลเนี่ยยังไงก็โอกาสได้งานค่อนข้างสูงนะครับลาล่า ก็ไม่เป็นไรครับผม เดี๋ยวเปิดไว้เรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไปดูงานด้วยนะครับ ไปลงของด้วย ดูงานไปด้วยนะครับ เพราะของแค่50กว่าสอบลงแป๊บเดียวครับ พอลงเสร็จถ้ายังไม่ได้งานโซนนี้ก็จะไหลลงไปนครชัยศรีนะครับ ปั๊มบางจากนะครับที่เดิม ไปซุ่มไปซุ่ม อันนี้โทรศัพท์ไม่ได้ตั้งอะไรนะทุกคน ปกติถ้าอยากให้มันเร็วก็เปิดโหมดพัฒนาครับ แล้วก็ปิดภาพเคลื่อนไหวมันออกนะครับ โทรศัพท์ก็จะเร็วไม่หน่วง ผมตั้งให้มันหน่วงๆ
อีก200 เมตร เลี้ยวซ้าย
พี่จะจอดตรงไหนอะ เลี้ยวซ้ายครับ
แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเกษตรศรี
เลี้ยวซ้ายไปทางกำแพงแสน ก็ลูกค้าโอนตังจ่ายค่าเที่ยวเรียบร้อยนะครับทุกคนเที่ยวนี้ จวดจาดฟาดบึ้มกันเลยทีเดียว
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเกษตรศรี
เป็นไรกันเนาะ ถนนมีต้อง4 เลนนะเนี่ย เดี๋ยวผมพาออกมาพี่จะออกไหมมันขวางทางคนอื่นเขามาเร็ว เร็ว ออกก็ออกเลยมันขวางทางคนอื่นเขาก็จะได้ไปกัน
อีก800 เมตร จุดหมายปลายทางจะอยู่ทางซ้าย
ก็งาน เจ้านี้อีก เหลืออีก2รอบนะครับ รอบที่2เป็นวันที่17นะทุกคน17ตุลานะครับแล้วก็ปลายเดือนอีกรอบหนึ่งครับ ก็คลิปนี้เป็นคลิปเดินทางสั้นๆนะครับทุกคนผมว่าจะไม่ถ่ายก็เดี๋ยวไม่มีคลิปลงให้เพื่อนๆดูนะครับ พอดีมันวิ่งลัดมาทาง นนทบุรีก็เลยถ่ายให้ดูนะครับเป็นทางลัดนะครับ หลบด่านนะครับ ไม่ใช่หลบด่านทุกคนหลบรถติดนะครับเส้นบรมมันติดนะครับก็เลยวิ่งลัดเข้าซอย ลาดพัฒนา หรือซอยอะไรสักอย่างนะทุกคน ก็จะถึงโกดังแล้วครับเหลืออยู่400 เมตรนะครับ ก็ ถ้าได้งานลาละมูฟกลับเดี๋ยวถ่าย งานขนส่งสินค้าของลาละมูฟให้ดูนะครับ ถ้า ไม่มีคลิปต่อจากคลิปนี้ก็แสดงว่าผมตีเปล่ากลับนะทุกคน ก็เหลืออีก คลิปหนึ่งยังไม่ได้ตัดนะครับคลิปงานผ้าพระราม3เมื่อวานยังไม่ได้ตัด พรุ่งนี้น่าจะลงคลิปงานผ้านะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องอะตอมออนทัวร์ตู้ทึบแคป Thailand ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องใหม่อย่างผมนะครับ ที่วิ่งงานกระบะตู้ทึบในเมืองนะครับ ก็พอได้มีกำลังใจทำคลิปนะครับ
อีก 200 เมตร
ให้พี่ๆเพื่อนๆดูนะครับงานต่อหนึ่งเที่ยวนะครับของกระบะตู้ทึบที่วิ่งงานในกรุงเทพนะครับ ไปเช้าเย็นกลับนะครับ มันก็จะคนละ feel กับรถที่ว่าวิ่งล่องนะทุกคน รถที่วิ่งล่องก็จะได้บรรยากาศอีกอย่างนึงนะครับ
แล้วเลี้ยวซ้าย
วิ่งในกรุงเทพมันก็ต้อง พลิกแพลงอะไรต่างๆตามพื้นที่นะครับตามหน้างาน ก็ไปละทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ถึงพอดีครับผม